ทาง ท่านรองณชนนท์นะครับ ซึ่งเป็นรองผู้ว่าการที่รับผิดชอบ จเรนะครับเดินทางไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งอีกทีหนึ่งนะครับ
สนับสนุนโดย บริษัทอ m มาโดกรุ๊ปจำกัด ยาสีฟันสมุนไพรเทพไทยเซนซิทีฟช่วยลดการเสียวฟัน ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล บำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต บำรุงประสาท เฮโมวิต ยาบำรุงร่างกายเม็ดสีแดง อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
6:31 นาทีเชิญที่หน้าจอทีวีฮะเมื่อวานนี้มีวินาทีสำคัญของอดีตนักร้องนักแสดงคนดังใบเตย
อืม
ใบเตยเนี่ยใบเตยเป็นนักร้องถูกไหม
ครับ
และเป็นนักแสดงด้วยฮะ
เออ
ใบเตยเนี่ยอยู่ในเรือนจำอยู่ประมาณสักครึ่งปีกับอีก 9 วัน
ครับ
ใบเตยถูกดำเนินคดี Forex 3D มีผู้เสียหายเนี่ย
อืม
30,000 กว่าราย
ครับ
มูลค่าความเสียหาย 40,000 ล้านบาท และมูลค่ามหาศาลมาก มีนักแสดงนักร้องอะไรต่างคนดังในเมืองไทยเนี่ยไปพัวพันกับคดีนี้ ใบเตยกับพี่ดีเจแมนถูกคุมขังแต่เมื่อวานนี้มีวินาทีสำคัญ ใบเตยพ้นจากเรือนจำชั่วคราวออกมาแล้วครับ กว่า 40,000 ล้านบาท Forex 3D ครับ
อืม
มากมายนะคะคุณผู้ชมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันยังไม่จบเพียงเท่านี้แน่นอน
ใช่
ครับ
รอติดตามได้เลยกับคดีนี้เพราะว่าผู้เสียหายบางคนน่ะเขาแลกกันมาด้วยชีวิตจริงๆนะ
จริง
ฆ่าตัวตายกันไปหลายรายเลยนะคะ
อืม
ฮะ
เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวช่วงหน้าคุณผู้ชมไปดูหน่อยว่าเวลาพาเด็กไปเข้าค่ายเนี่ยสิ่งสำคัญที่จะส่งท้ายให้เด็กรักกันมันคือความตายเหรอคะพ่อแม่ใจสลายเลยลูกกำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยจมน้ำตายกับกิจกรรมของโรงเรียนค่ะ
ครับ
ช็อปสุดท้ายปลายปี ที่อมรินทร์ Baby and Kid Fair ครั้งที่ 26 รวมสินค้าแม่ลูกแบรนด์ดังโปรดี ลดแลกแจกแถมกิจกรรมแน่นทั้งงาน พบกันวันที่ 30 พฤศจิกายนถึง 3 ธันวาคม 2566 นี้ ที่ไบเทคบางนานะคะ
ทุกครั้งที่เข้าครัว มีความท้าทายรออยู่เสมอ เพราะเส้นทางความอร่อยไม่มีที่สิ้นสุด น้ำมันพืชเกสรจุดประกายให้ทุกจานเป็นไปได้
ไม่ว่ายาง น้ำมันเครื่อง เบรก แบตเตอรี่โช้คอัพ ครบทุกบริการเรื่องรถ ที่ไหน ที่ไหน ที่ไหน
เพื่อนที่คอยช่วยบรรเทา ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์ เพื่อนที่พร้อมไปไหนไปกัน ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นเลมอน เพื่อนคู่ตัวยาดมคู่ใจ ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอน
พลาดโมเมนต์สำคัญนี้เพราะพริงเกิลหรือเปล่า ก็มันอร่อยเวอร์หยุดไม่อยู่จริงๆ
เมื่อก่อนการเสียวฟันเป็นปัญหามาก ดีที่เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟัน ตอนนี้เสียวฟันก็ลดลง แถมรู้สึกปากสะอาดอย่างที่ล่ำลือกัน ที่คุ้มมากคือหลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบ 6 เดือนเลยครับ เทพจริง เทพไทย
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
รีจีเนสอยากให้ผม return อยากให้ผม refresh ต้องลองชื่อนี้จำให้ดีรีจีเนสรีจีเนสรีจีเนสมีไบโอตินช่วยบำรุงรากผมให้แข็งแรงและช่วยลดผมขาดร่วงลงดิน
หาซื้อรีจีเนสได้ที่ร้านขายยาชั้นนำ
Mega We Care
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโกมีวิตามินและเกลือแร่รวม 15 ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ 1 เม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ใหม่แทรกเตอร์คูโบต้า L5018 SP Air Cabin ตู้แอร์มาตรฐานญี่ปุ่น ช่วยลดฝุ่น พร้อมแพ็กเกจบำรุงรักษา 2 ปี ถึง 31 ธันวาคม 2566 ใหม่แทรกเตอร์คูโบต้า Air Cabin
ช็อปสุดท้ายปลายปีที่อมรินทร์ Baby and Kids Fair ครั้งที่ 26 รวมสินค้าแม่ลูกแบรนด์ดังโปรดี ลดแลกแจกแถมกิจกรรมแน่นทั้งงาน พบกันวันที่ 30 พฤศจิกายนถึง 3 ธันวาคม 2566 นี้ ที่ไบเทคบางนานะคะ
Nine In Readers Award 2023 งานประกาศรางวัลหนังสือที่สุดแห่งปี ซึ่งมาจากผลโหวตโดยตรงจากนักอ่านตัวจริง กับ 13 รางวัลที่ครองใจนักอ่าน โดยมีสาขาหนังสือเข้าชิงดังต่อไปนี้ เริ่มเปิดโหวตพร้อมกันทางช่องทาง www.naiin.com และประกาศผลในงานสนามอ่านเล่น ที่สามย่านมิตรทาวน์ฮอลล์ในวันพุธที่ 29 พฤศจิกายน 2566 แล้วมาร่วมโหวตหนังสือที่คุณชื่นชอบกันเยอะๆนะคะ
เมื่อมีอาการปวดใช้พลาสเตอร์บรรเทาปวดตราเสือบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อด้วยตัวยาสูตรจากไทเกอร์บาล์มยืดหยุ่นได้พลาสเตอร์บรรเทาปวดตราเสือปิดที่ปวดเพื่อบรรเทา
ยาสีฟันสมุนไพรโอเคเฮอร์เบิลโอเคเลย ดีต่อเหงือกและฟัน ช่วยลดกลิ่นปาก ลดคราบฟัน หอมเย็น Double Mint
โอเค
หอมเย็นสดชื่น กลิ่นแตงโม
ฮะ แตงโม
ใช่ แตงโม
ดูแลช่องปากใช้นิดเดียว ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิล
เนสกาแฟกระป๋องแจกทองรวม 500 เส้น รวม 500 เส้น แค่ดื่มเนสกาแฟสูตรที่ร่วมรายการ ส่งลุ้นรวยทุกวัน ส่งห่วงผ่านตู้ปน22 หรือกรอกรหัสใต้ห่วงส่งทางไลน์ตั้งแต่ 1 ตุลาคมถึง 31 ธันวาคมศกนี้ รีบส่งลุ้นรวยกันเลย
เราจะยึดโลก
จับฉันมาทำไม
ทำไมมนุษย์ถึงมีพลังงานไฟฟ้าใช้ตลอดเวลา
ก็เขามี5 ปอไง
5 ปอคืออะไร
ใครเป็นคนคิด
กฟผคิดปิดปรับปลดเปลี่ยนปิดไฟที่ไม่ใช้ ปรับแอร์ 26 องศาปลดปลั๊กเมื่อเลิกใช้ เปลี่ยนไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ที่ติดฉลากเบอร์ 5ปลูกต้นไม้ ช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อม
ปิดปรับปลดเปลี่ยนปลูกได้สูตรลับ5 ปอแล้ว เราจะกลับไปยึดโลก
อะไรของเขาเนี่ย
กฟผ.สนับสนุนทุกก้าวสีเขียว
บำรุงแค่ตอนเช้าอาจไม่พอ ใหม่ Garnier Bright Complete Overnight Serum ด้วยวิตามินซีบริสุทธิ์ 10%ช่วยลดโอกาสเกิดจุดดำใหม่ ใช้คู่ Day Serum จุดดำจางไว 2 เท่า ตื่นพร้อมรู้สึกผิวดูใสขึ้น Garnier Bright Complete Day และ Night Serum การนิเย่ธรรมชาติในแบบคุณ
สนับสนุนโดย Waxy Clean Solution ใช้ทำความสะอาดคราบสกปรก เมื่อมีอาการไอมีเสมหะบรรเทาด้วยยาน้ำแก้ไอเด็กตรามิสเตอร์เฮิร์บ กาแฟอาราบัตสปีดหอม เข้ม คุ้มค่า ท้าลอง ยาแก้ไอตราอาปาเช่ และยาแก้ไอตราอาปาเช่สูตรผสมมะขามป้อม บอกแล้วไงไออาปาเช่
7 โมงเช้าแล้วนะคะคุณผู้ชมเรื่องนี้หลายคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีลูกๆอยู่ในวัยเรียนเนี่ยพอได้ยินว่าลูกไปเข้าค่ายแล้วตาย
อืม
หัวใจสลายแวบเลยค่ะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่ทำให้หลายคนรู้สึกเป็นกังวลเวลาได้ยินว่าลูกจะขออนุญาตไปเข้าค่ายเพราะว่ามีเพจดังเพจหนึ่งค่ะเพจนี้เนี่ยจริงๆเป็นเรื่องราวของน้องหมานะคุณผู้ชมแต่ว่าเขาเอาเรื่องราวของการสูญเสียลูกชายมาโพสต์เอาไว้ซึ่งตอนหลังเนี่ยก็ได้รับทราบว่าน้องหมาเจ้าไมกี้ที่มีคนติดตามมากมายเนี่ยคุณผู้ชมไมกี้นั้นเป็นสัตว์เลี้ยงแสน
ครับ อืม